ไม่อยากให้ใครรู้จักไม่อยากจะรู้จักใครไม่อยากจะให้ใครจำเขาได้ทำไมกูแบบไม่คิดที่มันดีๆวะ ทำไมกูไม่ห่วยอย่างนี้วะตัวคุณจะพูดว่าตัวคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมึงไม่ดีพอมึงไม่เก่งอะไรเงี้ยไม่มีใครชอบคำด่าหรอก แม้กระทั่งตัวของตัวคุณเองคุณดูถูกตัวเองร่างกายคุณจิตใจคุณก็ไม่ชอบเช่นกัน ทำไมถึงตั้งชื่อหัวข้อว่ารู้สึกแย่กับตัวเองต้องแก้ยังไงนะครับมีน้องที่ผมรู้จักคนหนึ่งแล้วกันนะครับใช้คำนี้แล้วกันคือเขาก็เล่าให้ฟังว่า เขาเองเนี่ยนะครับรู้สึกแย่กับชีวิตตัวเองตลอดเวลาเขาอะรู้สึกว่าชีวิตเขาไม่มีคุณค่าชีวิตเขาไม่ดีพอไม่อยากให้ใครรู้จักไม่อยากจะรู้จักใครไม่อยากจะให้ใครจำเขาได้อยากเป็นตัวเล็กๆเป็นคนที่แบบพลังงานต่ำอะไรเงี้ยนะฟังแล้วก็รู้สึก มันก็น่าจะมีคนหลายคนที่เป็นประเด็นนี้คุณอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการเห็นคุณค่าในตัวเองไปพอสมควรนะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมอยากจะมาลงลึกเกี่ยวกับเรื่องคนที่รู้สึกแย่ในตัวเองด้วยแล้วก็ไม่เห็นคุณค่าในตัวเองด้วยเนี่ย จะแก้ยังไงผมต้องบอกก่อนว่าสาเหตุและรากของการที่เรารู้สึกแย่กับตัวเองสำหรับความคิดของผมนะครับ อันที่หนึ่งคือเราสูญเสียความมั่นใจในตัวเองบางครั้งเนี่ยนะครับผมเคยสังเกตตัวเองด้วยแล้วก็สังเกตคนที่มาโค้ชกับผมด้วยบางครั้งเนี่ยคนที่เคยประสบความสำเร็จในชีวิตเยอะๆคนที่เคยมีรายได้เยอะๆแล้วมาวันหนึ่งเนี่ยนะครับรายได้หดหายชีวิตกับรายได้มันผูกกันอยู่ผมต้องใช้คำนี้นะฮะ ใครบ้างที่เคยสังเกตว่าตอนที่คุณมีตังค์เยอะเนี่ยคุณรู้สึกเสียงใหญ่ใจโตนะฮะมีพลังคำพูดสอนคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยผมบอกเลยไม่ใช่ใครหรอกผมเองก็เป็นนะฮะ ตอนช่วงที่ผมแบบประสบความสำเร็จในธุรกิจเยอะๆอ่ะช่วงแบบ20ต้นๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่หาเงินเก่งในตอนที่เรียนต้องใช้คำพูดนี้ผมไม่ค่อยฟังคำพูดใครอ่ะไม่ค่อยใส่ใจความรู้สึกคนอื่นไม่ค่อยฟังคำพูดคนอื่นแล้วรู้สึกว่ากูเก่งกูเจ๋ง กูแบบมีอีโก้เยอะมากนะเพราะเงินในกระเป๋าเราเยอะไงตอนนั้นอ่ะเรารู้สึกว่าโอ้โหพ่อผมอ่ะเคยเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยเป้ลูกลองซื้อที่ดินไหมเผื่อจะเก็บไว้ผมบอกโอ้โหพ่อที่ดินเนี่ยนะครับ กว่าจะได้กำไรกว่าจะนู่นนี่นั่น กำไรปีหนึ่งกี่เปอร์เซ็นต์ 5% 10% ก็เจ๋งแล้วถูกไหมปีหนึ่งได้ 20% 10% โอ้โหนี่คือฟลุกเลยนะพ่อแต่ถ้าเกิดทำธุรกิจมือถืออย่างผมเนี่ยนะครับ เดือนเดือนนึงเนี่ยได้กำไรโอ้โห 60-70% จากเงินลงทุนบางเดือนเป็น 100% เพราะผมรับลงโปรแกรมสมัยก่อนอ่ะนึกออกไหมไม่ต้องใช้ทุนแล้วผมจะเอาเงินของผมไปลงที่ดินทำไมนี่มีความมีอีโก้สูงสอนพ่อตัวเองซะอีกนะ แต่คุณเชื่อไหมครับว่าคุณพ่อผมเนี่ยนะครับค่อยๆเก็บหอมรอมริบเนี่ยอายุ20กว่าเกือบ30ก่อนแต่งงานกับแม่ผมเนี่ย เขามีที่ดินเป็นของตัวเองแล้วอะ แต่ณวันนั้นนะผมหารายได้ได้เดือนละ600,000 บาทอะแต่ดันไม่มีที่ดินสักแปลงสักผืนถือไว้เลยคือผมไม่มีทรัพย์สินเลยอะสมัยนั้นอะการที่เรารู้สึกว่าเงินกับความรู้สึกหรือ state หรือสภาวะในตัวเราเนี่ยความรู้สึกแย่ความรู้สึกดีพอในตัวเรามันจะผูกกับเงินในกระเป๋าคุณบางครั้งนะเพราะฉะนั้นคุณต้องแยกเรื่องนี้ให้ออกก่อนคุณต้องให้ความสำคัญกับว่าคำว่าคุณไม่มีเงินกับคำว่าคุณไม่มีคุณค่ามันคนละเรื่องกัน ถ้าคุณเคยมีเงินแสดงว่าคุณมีคุณค่าในชีวิต แล้วคุณสามารถ generate คุณค่าจากสภาวะหรือ state ตอนนั้นได้แต่อาจจะเกิดการลงทุนหรืออาจจะเกิดการ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างการจัดการเงินที่ผิดพลาด มันเลยทำให้คุณไม่มีเงินตอนนี้และทำให้สภาวะ state รอบตัวของคุณเนี่ยมันตกต่ำลงจนรู้สึกแย่กับตัวเองรู้สึกผิดกับตัวเองตอนที่ผมเนี่ยขายของในตลาดนัดเนี่ยนะครับช่วงแรกๆเนี่ยตอนที่ผมยังหาเงินกับมันไม่ได้มากนะยังไม่เลือกproduct คือฟิล์มกันรอยอะนะฮะตอนนั้นคือยังแบบเปิดท้ายขายของเอาของเก่าที่บ้านมาขายอยู่ณตอนนั้นเนี่ยคือเสียงผมเบามากผมไม่มีความมั่นใจในตัวเองผมร้องไห้ทุกวันผมรู้สึกถึงความเครียดของตัวเองนะครับแต่ก็ต้องกัดฟันไปเปิดร้านเพราะถ้าไม่เปิดร้านเนี่ยนะครับคือก็ไม่มีเงินเข้ามาไม่มีเงินเข้ามาก็ไม่มีอะไรกิน ฝนตกทีเนี่ยลำบากเลยขายของตลาดนัดผมจำได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกเราไม่อยากคุยกับใครอ่ะเรารู้สึกแย่รู้สึกผิด กับตัวเอง ผมจะตั้งคำถามกับตัวเองเสมอตอนนั้นว่าทำไมกูโง่อย่างนี้วะทำไมกูตัดสินใจผิดพลาดอย่างนั้นวะทำไมกูแบบไม่คิดที่มันดีๆวะ ทำไมกูไม่ห่วยอย่างนี้วะ เนี่ยมันจะมีคำพูดแต่ คำด่าตัวเองเสมอ คำพูดพวกนั้นมันจะด่าตัวคุณจะพูดว่าตัวคุณจะรู้สึกว่าไอ้เชี่ยมึงไม่ดีพอมึงไม่เก่งอะไรเงี้ย ผมต้องถามคุณอย่างนี้นะว่า รู้อะไรมันไม่สู้รู้อย่างนี้ถูกป่ะคุณลองกลับมาถามตัวเองสิว่าถ้าเกิดนะครับมันถึงจุดตัดสินใจจุดนั้นเนี่ยคุณจะตัดสินใจแบบนั้นหรือเปล่า ผมต้องบอกก่อนนะฮะ ว่าทุกๆการตัดสินใจของคุณเนี่ย ทุกๆช่วงเวลาในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งช่วงเวลานั้นที่คุณตัดสินใจแบบนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่คุณตัดสินใจดีที่สุดเท่าที่ทรัพยากรในสมองของคุณในร่างกายของคุณณตอนนั้นมีแล้วครับ ถ้าเกิดคุณยังโทษตัวเองแล้วคุณยังด่าตัวเองในอดีตอ่ะคุณต้องกลับไปขอโทษตัวเองนะฮะ เอามือของคุณจับที่หัวใจเฮ้ยขอโทษแบบเป้ผมพูดกับตัวเองอย่างนี้บ่อยมากนะจริงๆบางคนบอกว่าการบ้านะการที่คุยตัวเองแบบ ถ้าบ้าแล้วรวยก็ทำเถอะอ่ะใช้คำนี้แล้วกันนะ เอามือเนี่ยของคุณเนี่ยกลับไปจับสัมผัสที่หัวใจของคุณเนี่ยแล้วก็เฮ้ยขอโทษว่ะขอโทษนะที่เคยแบบว่าเราอ่ะคือพูดกับจิตใต้สำนึกว่าขอโทษในสิ่งที่เคยแบบเคยบอกกับคนในตัวเราว่ามึงโง่อย่างนี้วะมึงเลวอย่างเงี้ยผมอยากให้คุณกลับไปเคลียร์ลิงกับตัวเองก่อนจำไว้นะจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกของคุณต้องทำงานเป็นทีมเวิร์กเดียวกัน ถ้าวันนี้จิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกของคุณต่างทำงานที่แบบคนละไม่ใช่ทีมเวิร์กอะสุดท้ายเนี่ยคุณก็จะไปไม่รอดอะเครื่องคุณก็จะแบบทะเลาะกันตลอดเวลาทะเลาะกันในตัวเองตลอดเวลา แล้วก็จะพังครับชีวิต ถ้าเกิดวันนี้คุณรู้สึกแย่ คุณต้องกลับมาคุยกับตัวเองใหม่ว่าคุณแย่กับตัวเองเพราะอะไรเพราะการตัดสินใจในอดีตหรือเปล่าที่เคยรู้สึกผิดพลาดหรือเปล่า ถ้าเกิดเป็นเรื่องนั้นนะคุณต้องคุยกับตัวเองอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมอยากให้คุณเนี่ยเริ่มเคลียร์ state ของตัวเองโดยการบอกรักตัวเองใหม่ จำไว้นะฮะบางคนเข้าใจผิดว่าการรักตัวเองกับการเห็นแก่ตัวคือเรื่องเดียวกัน ผิด ไม่ใช่ รักตัวเองคือเคารพรักและเคารพทุกๆการตัดสินใจที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองเพราะคุณกับจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยจะต้องเป็นทีมเวิร์กเดียวกัน แต่การนะครับเห็นแก่ตัวมันคนละเรื่องนะเห็นแก่ตัวคือเอาเปรียบรักตัวเองคือรู้สึกรักตัวเองชื่นชมกับตัวเองจัง ทั้งโลกนะไม่มีใครชื่นชมคุณนะช่างหัวแม่งแต่ว่าคุณต้องชื่นชมตัวเองให้เป็น ผมบอกเลยนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากถ้าคุณกับจิตใต้สำนึกคุณยังไม่เป็นทีมเวิร์กเดียวกันอะ โอกาสยากมากเลยนะครับ ที่คุณจะประสบความสำเร็จหรือก้าวข้ามผ่านการเป็นหนี้ผ่านวิกฤตผ่านเหตุการณ์ต่างๆได้ โอกาสจะยากมาก สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือคุณกับจิตใต้สำนึกคุณต้องเป็นทีมเวิร์กเดียวกันก่อนสิ่งที่ผมอยากจะให้คุณทำอีกอย่างก็คือสภาวะของคุณเนี่ยกับเงินในกระเป๋าของคุณเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ผูกโยงกันถ้าวันนี้เงินในกระเป๋าของคุณน้อย คุณก็จะรู้สึกตัวเองด้อยค่า ไร้คุณค่า รู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอรู้สึกผิดกับตัวเองอะนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเริ่มเปลี่ยนหรือโปรแกรมความเชื่อใหม่เมื่อกี้ทำอะไรผิดพลาดให้อภัยตัวเองแล้วนะ อันที่สองเมื่อกี้บอกแล้วให้คุณบอกรักตัวเองนะ และอันที่สามคุณต้องชื่นชมตัวเองให้เป็นครับ อย่าเขิน ทำไมถึงต้องชื่นชมตัวเอง วันนี้ ถึงจะเป็นแค่ความสำเร็จเล็กๆคนอื่นจะคิดว่าเล็กจะคิดว่าน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คนที่ห้ามคิดว่านั่นคือความสำเร็จเล็กๆเนี่ยคือตัวคุณ คุณต้องชื่นชมและก็เฉลิมฉลองกับความสำเร็จทุกๆความสำเร็จในชีวิตคุณครับ คุณเจอตังค์25 สตางค์ที่ตกอยู่ที่พื้น คุณเก็บมาแล้วโอ้โหวันนี้ฉันโชคดีกัน yes วันนี้ฉันโชคดีจังที่ฉันเจอตังค์ตั้ง25 ตังค์อ่ะ จะมีสักกี่คนบนโลกวะที่เดินบนถนนแล้วเจอตังค์25 สตางค์อย่างกูอ่ะวันนี้คุณไปถึงที่ทำงานก่อนเวลา5 นาทีคุณตบที่หัวใจเลยโอ้โหไอ้เป้มึงเยี่ยมมาก มึงสามารถรักษาคำพูดแล้วก็เวลาที่ให้กับผู้บริหารได้ให้กับเพื่อนมึงได้มึงเก่งมากๆเลย yes หลายคนชอบบอกว่า พวกนี้ไม่เป็นการหลอกตัวเองเฮ้ยอย่าดูถูกตัวเองว่าเป็นการหลอกตัวเองดิมันไม่ใช่นะเว้ย เรื่องเล็กๆทุกๆความสำเร็จซึ่งไม่ใช่ใครก็สำเร็จได้นะเว้ย มาทำงานก่อนเวลาเนี่ยมันถามว่าเป็นความสำเร็จไหมผมบอกเลยนะว่าเป็นความสำเร็จเพราะก็มีพนักงานหลายคนที่มาสาย มันไม่ใช่ทุกๆคนที่ทำได้ว่าที่ผมพูดไปทั้งหมดแม่งเป็นเรื่องเล็กๆนะ แต่ถ้าเกิดคุณแค่ชื่นชมตัวเองเล็กๆน้อยๆทำไมชีวิตคุณถึงมีความสุขอะทำไมคุณถึงรู้สึก state และสภาวะในร่างกายคุณเริ่มรู้สึกดีขึ้นนะเพราะ ไม่มีใครชอบคำด่าหรอก แม้กระทั่งตัวของตัวคุณเองและเช่นเดียวกันครับคำพูดคำชมที่เป็นพลังงานบวกๆที่เป็นพลังงานดีๆคุณจะยิ่งรู้สึกขอบคุณตัวเองคุณจะยิ่งรู้สึกอิจฉาตัวเองยิ่งรู้สึกตัวเองโชคดีและคุณจะยิ่งดึงดูดความโชคดีเข้ามาในตัวคุณครับแล้วการที่คุณบอกตัวเองกับตัวเองนะว่าคุณเจ๋งว่าคุณเก่งว่าคุณดีพอเนี่ยนะฮะ บางคนกลัวครับกลัวคนอื่นหมั่นไส้ครับไม่เป็นไรครับ คุณอย่ากลัว ถึงว่าเขาจะหมั่นไส้ในตัวคุณหรือเขารู้สึกว่าโอ้มึงแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ ขอบคุณเขาครับ แล้วก็ส่งความรักให้เขา มันจะยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวะทำไมด่าอีนี่แม่งไม่รู้สึกเลยนะ <laughs> แซวเล่นนะแต่ก็คือเรื่องจริงนะ เพราะว่ามันจะยากมากนะ ถ้าวันนี้ คุณไม่สามารถที่จะเป็นอิสระกับคำตัดสินของคนอื่นนะมันยากนะเรื่องนี้ผมเองก็ยังฝึกอยู่นะครับแต่ผมกำลังจะบอกให้คุณมองข้ามบางสิ่งบางอย่างมองข้ามคำตัดสินของคนอื่นที่มันเข้ามาหาคุณตลอดเวลา เพราะว่าทุกๆการตัดสินของเขาเนี่ยนะครับ มันคือจากความรู้สึกจากประสบการณ์ ของเขา วันนี้เขาอาจจะเคยรู้จักคนที่มีบุคลิกพูดจาหยาบๆแล้วรู้สึกว่าเป็นคนเลวก็ได้นึกออกไหมเพราะว่าประสบการณ์ในอดีตเขาอาจจะเจอมาแล้วเขามาเจอผมแล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าโอ้ยนี่แม่งหยาบว่ะนี่แม่งเลวว่ะอะไรเงี้ย เขาอาจจะรู้สึกอย่างนั้นก็ได้ ซึ่งแต่ละคนมันมีประสบการณ์ในอดีตที่แตกต่างกันคุณเคยรู้สึกไหมไปเจอใครบางคนเนี่ยแล้วรู้สึกว่าโหเหม็นขี้หน้าอีนี่มากเลยว่ะแล้วคุณเคยกลับมาถามตัวเองกลับไหมว่า อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกเหม็นขี้หน้าอีนี่จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะคนที่มีบุคลิกแบบนี้คล้ายๆกันเนี่ยเคยทำให้คุณเจ็บปวดในอดีตคุณเลยตัดสินคนคนนั้นว่าคนเนี้ยไม่ work กับคุณไม่ดีกับคุณเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าอยากให้คุณเข้าใจคนที่กำลังตัดสินคุณด้วยครับ จริตของคุณการพูดการจาของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันอาจจะทำให้เขาไป จุดต่อมความรู้สึกเกลียดชัง จากคนที่มีบุคลิกคล้ายๆคุณในอดีตที่เขาเจอก็ได้คุณต้องเข้าใจเขาแต่สิ่งที่สำคัญก็คือคุณต้องไม่ตัดสินตัวเองครับ คุณต้องไม่ตัดสินตัวเองว่าตัวเองแย่ตัวเองห่วยตัวเองไม่ดีคุณต้องชื่นชมขอบคุณและทำให้ทุกๆวันของคุณเป็นวันที่เขาเรียกเป็นวันแห่งการเฉลิมฉลองอ่ะ เพราะว่าการรักษา state และสภาวะกับอารมณ์ของตัวเองเนี่ยมันมีคุณค่า มากเสมอผมไม่รู้หรอกว่าคุณกำลังเจอกับปัญหาอะไร แต่จงตั้งสติทำความเข้าใจกับปัญหาบอกกับตัวเองคุยกับตัวเองให้จบและจะทำให้จิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกของคุณทำงานร่วมกันได้ดีจะได้ไปถึงเป้าหมายที่คุณต้องการได้นะครับ